ก็มาถึงพิธีการนะครับ ผู้มีเกียรตินะครับเดินทางมาถึงที่ประชุมครบองค์ประชุมนะครับแล้วก็จะ
ของอบตค่ะอยู่ห้าหมู่บ้านนะคะบุคลากรของอบตด่านช้างนะคะเราจะมีผู้บริการนั้นไม่มีนะคะนี่ก็เป็นวัดที่ที่แนะนำไปนะคะก็
ของสกรแต่ละอำเภอนะครับ
สกรจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ลำดับที่สอง ค่ะลำดับที่สามนะคะนาย
มีหนี้ทั้งหมดเลยนะครับเชิญนะ
ลำดับที่สี่นายชัยไลลือชัยรามนะคะลำดับที่ห้าสกรอำเภอศรีบุญเรืองค่ะและลำดับที่เจ็ดนายอัจชาคำศรีทาครูกศนตำบลสกรอำเภอนาวังค่ะ ลำดับที่สามจะเป็นสกรอำเภอโนนสัง
ให้ความไว้วางใจนะครับของทีมงานของสกรนากลาง รับนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดประชุม ผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรในสังกัด ประชุมครั้งนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับใช้สถานที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้างนะครับของอำเภอนากลางแล้วก็ทราบว่าจากทางจังหวัดนะครับอยากไปศึกษาแหล่งเรียนรู้
ได้ชัดเจนมากเป็นหน่วยงานลำดับกลุ่มลำดับต้นๆที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับถามว่าลงทุนเยอะไหมก็ก็ลงทุนเยอะแต่ว่าเราก็ผมก็ว่าผมไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวเราทำเพื่อองค์กรเราทำเพื่อให้กับพี่น้องทางหนองบัวลำภูนะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆอำเภอที่สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ที่จะไปไปร่วมกันเพื่อสร้างตรงนั้นให้ให้เป็นที่พักผ่อนสำหรับพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการแล้วก็ช่วงเย็นๆก็จะมีการออกกำลังกายของพี่น้องประชาชนหรือไม่ก็เจ้าหน้าที่ของส่วนราชการนะครับคงขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งประชุมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานพิธีนะครับผม
ตรงนั้นตรงนี้ก็เอาเอาเอาตัดเหมือนของผู้ใหญ่นะทองตอนนั้นเรายังไม่มีดาวไปเมืองทองเรามาเห็นคนกรุงเทพแล้วเด็กๆมันเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่แต่มันไม่ใช่ดักแด้ก็เริ่มคิดแปรรูปนะคะก็มีหน่วยงานอื่นๆเช่น ผู้ใหญ่นีก็รู้สึกภูมิใจนะพื้นฐานผู้ใหญ่นีที่ วิชาปกครอง อ่าวิชาปกครองมีที่เดียวที่ศรีบุญเรืองดิฉันก็เที่ยวไป
นะครับ ชุมชน เป็นอะไรที่ มันไม่ได้มีอุปสรรคแต่ที่มันรวมอยู่ด้วยกันมาทำการใช้จ่ายงบประมาณแต่ไม่ได้มีงบประมาณที่เป็นก้อนจะเป็นงบประมาณที่เป็น
ครับเป็นวิดีโอนะครับหนึ่งสองสาม
ยอดมะม่วง เก่งคู่มั่น สีประดูน่ะ
พี่ปูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ไป